เวียนหัวสัก
ต้องเฮ็ดเป็นสวนเพิ่นละ
สิล่มแบบสิ
เป็นสวนเป็นที่
แบบว่าอัน
สำหรับ
ความรู้สึกว่าสิหมดสติไปเลยนะ
น้ำ
โอ้ผมเพิ่นแห้งอยู่อันเพิ่นสิแฝงด้วยจังใดบุนี่สิล่มแต่ว่าไม่เวียนหัวเด้ เมื่อกี้สิออกทางนี้เนาะ
มันสิเป็นทางหัว
ไปไหวไหม
มันสิเป็นทางหัวเพิ่น
เดี๋ยวเด้อ
ค่อย
เพิ่นสิไว้เฮาเหยียบหัวเพิ่น
มองยางก่อนกันสิล่ม
ๆยืนเบิ้งยืนก่อนยืนตั้ง
อ่ะดมดมยา
สติกัน
โอ้ย 67เด้อปูเด้อให้มันออก 67ให้มัน67สิตั้งศาลให้เด้อสาธุ
ดมก่อน 67ปปู
สาธุสาธุ
ลูกขอเมีย ลูกสิกลับบ้านแล้ว โอ้ย น้องทั้งบ้านเนาะค่ะที่ค่อยเอาใจซอยเบิกทรัพย์
ครับ
พังอีกแล้วพี่น้องพังอีกแล้ว
อะไรพังเบิกทรัพย์
เบิ้งแน่อัน อย่างหัวอันแบบเปิงเซงอยู่ เฮ้ย
<laughs> เสียอ้วนปวดหัวอีกแล้ว
เมื่อวานนี้เนาะเบิกทรัพย์กับทีมงานกับจับกล่องบ่ท่านดอก
เออ
มีแต่เพิ่นไปลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบ่ได้เจ้าหนึง เมื่อวานนี่
อืม
อันมานี่ละมานี่ละมาแล้วก็สิเว้าซะเพิ่นเอารถมาจอดฮอดหม่องนี้เพิ่นเลยเกียร์ดินเพิ่นสินอนเฝ้ารถแมคโคร
ครับ
เบิกทรัพย์ก็เลยมายามมื้อแลงจังซี่ล่ะ ก็เลยว่าอันนางอ้วนอัน โพนใหญ่ๆอยู่นี่เห็นบ่กกข้อกับกกสะเดาเนี่ยมันเป็นโพนบักใหญ่เด้ๆพี่น้องนี่เดี๋ยวเห็นอยู่หน้าแมคโครเนี่ย โพนบักใหญ่ ปูเพิ่นซื้อมาแต่แรกอะล่ะเป็นสะดุดตา ห้ามเอาออกเด้อแล้วก็ห้ามไปซูนไปหยังเพิ่น คันสิตัดกะเกียหญ้าเกียหยังน้ำขอบขอบออกกับพ่ออันหญ้าต้นไม้ที่น้อยๆเนาะ
ครับ
พวกเถาวัลย์พวกหยังน่ะ
อืม
เว้าได้เท่านั้นล่ะเพิ่นกะครับครับ เจ้าของกะย่างออกไปนี่เลยนี่
อืม
มานี่อบที่แรกว่าสิย่างกลับทางเก่าอบปอว่าออกไปนี่มันใกล้เพิ่นว่า บ่ว่าสั่นใกล้ก็ได้ย่างได้ซอกข้องกะก้าวเดียว ลมฟุบลงจังสีแหม่ พากันส้ม เอาคอยแม่เขาเลยว่าอันยูซื่ออันยูซื่อมันสิแบบ เหมือนจะหมดสติไปเลยนะเมื่อวานเนาะโอปอเนาะ
อืม
โอปอกับอัน พากันส้มว่าสั่นเอากับว่าท่านเมื่อวานนี่ส้มกันว่าสั่นเมื่อวานมากันหลายคนอยู่ ส้มกันส้มปีกันพุ่นละแบบสิหมดสติแบบสิวูบจับไปเลยนะแม่ แห้งบ่แห้งพี่น้องเพิ่นสู้นคักเด้เมื่อวานนี่ ได้ว่าก็เลยว่าลูกหลานอันบ่ได้มาเอาออกดอกโพนน่ะนะจอมปลวกน่ะลูกหลานสีตั้งให้เป็นเมืองลับแลเลยว่าเพราะว่าชาวบ้านก็เว้าให้ฟังเทิงหลับตาลงเห็นป้ายเมืองลับแลอยู่นี่ เพิ่นว่าหมองนี่ละที่เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกัน เที่ยงคืนมีแต่เสียงชาวบ้านเป็นหมู่บ้านเด้เด้ แต่จนผู้เถียงนาอยู่ทั้งใต้เพิ่นได้จับหมอแวดลงมาแย่งเบิ่งว่าเขาเจ้ามาหยังกันนะ สิมีเหตุร้ายเหตุด่วนบ่คือมาหลายแท้แล้วว่า บ่เห็นไผจ้าคนมิดอิ่มซิม เสียงไม่ยิ่งส่วนหลายกับเด็กน้อย เบิกทราบก็เลยสิเฮ็ดโซนนี่เป็นเมืองลับแลนะคะ เมื่อวานนี้มาเจอกับเจ้าของ เบ้าก็เบ้าซะเถอะ ไปป่าซาไปมาสิบป่าซาล่ะ ยังบ่เคยมาตำเบิกทรัพย์จังสี่จักเทีย
อืม
มาตำอยู่ภูมิเจ้าของสื่อพี่น้องเอ้ยมาอยู่น้ำปูอันน้องงูเหลี่ยมเนี่ย มาลมฟูบลงนี่ โอ้ยลงจังสี่เลยเด้เขาคูบเอากับบ่ท่านเนาะเมื่อวานโอปอกับมาเนาะโอปอเป็นผู้ส้มเนาะ เลยว่าโอ้ยว่าซั่นอย่าพังเด้อรถแมคโครว่าซั่น พังอีกแล้วตื่นเช้ามาเบิ่ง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 บ่เสียไปเบิ่งนี่
อืม
ดอจากตีนตะขาบ
ไปเบิ่งไปเบิ่งอันตีนตะขาบเพิ่นเด้อ
แตกหมด
เออ โอ้ย
แวะแปงแซงอยู่บาทนี่ เบิกทรัพย์ก็อยู่บ่ได้ก็สิได้มาขอเพิ่นซะถอบเมื่อวานเพิ่นต่ำแห้งเมื่อวานนี่ จะหมดสติไปเลยเมื่อวานนี่ก็ได้ อยู่ซื่อๆยืนอยู่ซื่อๆนี่กำลังสิกลับนี่หันหลังกลับเนี่ย ฟุบลงจังซี่ แต่ว่าบ่วินบ่หยังอยู่ซื่อกับหมดสติลงเที่ยเดียวเลยนะ แล้วก็เลยปลุกเอากันเนาะว่านทั้งยาดมยาหยังคันเอากันเนาะก็เลยอันได้สติ เว้ย บ่เคยเจอจังสี่จักเทียไปปราสาท10ปราสาทกับบ่ทอภูมิหม่องนี่ เบิกทราบก็สิมาจุดธูปบอกภูมิเพิ่นซะดอกพี่น้องเดียตุน อันรถแมคโครพังหาเทียล่ะ เดี๋ยวสิจุดธูป ขอเพิ่นโอ้ยเดียตุนเด้บาทนี่สงสัยเพิ่นแพงโพ้นนั่นน่ะซ่องมึง
ครับ อืม
สิบอกเพิ่นว่าสิเอาหญ้าเอายุงออกซื่อๆ
เจอเหตุการณ์เลยนะครับผม อ๋อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับแบบนี้
เขาได้บ่นั่นเขาว่าได้เนาะโอปอเนาะ
<laughs> เข้าไม่ได้ครับป่าครับ
มันหกว่าอันมันมีแต่หญ้าเนาะ
มัน เป็นหญ้าครับเป็นหญ้าสูงสูงต้น
มันไม่ใช่ว่าป่าเด้มันเป็นหญ้า
เป็นหญ้าครับ
ไอ้หญ้าอันนั้นแม่หญ้าที่มันมีดอกน่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรที่เขาทำเป็นยาสมุนไพรอ่ะนะ
อืม
หญ้าอันนั้นละลาย จุดธูปบอกเพิ่นก่อนบาดนี้พี่น้อง แต่ว่าเลขเพิ่นไปให้เบิกทราบละละ เลขอยู่นี่นะเออมีอีกตัวหนึ่งเด้ เอาใส่อีกตัวหนึ่งใน FC ว่าท่านเห็นโอปอ
ตัวไหน ตัวไหน
19
อ๋อที่ได้
แม่น
ตอนที่เปิดภูมิ
เอาใส่อีกแน่ เท่านั้นละเด็กอยู่นี่นะ แต่ว่าอันก็มีครูบาอาจารย์เพิ่นสิมา เว้ามากล่าวภูมิให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันปู่คำตาเพิ่นสิมาเว้าให้อยู่เพิ่นว่างงานก่อนเพิ่นนะเพิ่นสิมาเบิ่งเว้าที่เว้าภูมิให้อยู่เพิ่นเป็นพระเด้อจ้า เพิ่นอยู่ไกลน่ะอยู่แถวๆนี่แหละ คุณอาสาสิมาให้
จนรถพังนะครับผมพังแล้วพังอีก
โอ้ยก็เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งล้อเพิ่นเด้อเดี๋ยว
คน
พังห้ารอบ
ตนเพิ่นหลาย
คนขับแมคโครก็ยังงงเหมือนกันไปทำที่ไหนไม่เคยพังนะฮะ
พังบ่
ไม่พังขนาดนี้นะครับผม
อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นหยังโอปอขาด
โซ่ขาด
โซ่ขาดเหรอ
ครับ
อันนี้ครั้งที่สี่ที่ห้าได้บ้างเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
มาจุดธูปบอกเพิ่นแต่อยู่นี่มีหลายภูมิเลยค่ะ ภูมิทางเทิงนะไข่แน่อยู่ แต่ภูมิอยู่นี่จะแห้งเป็นพิเศษเมื่อวาน ถือตำแบบใดคือภูมิเพิ่นมาวูบเขาสิล่มปุ๊บลงหนีแม่นี่หมองนี่ละที่โลด
อืม เอาจุดธูปขอเพิ่นก่อนครับ
เมื่อวานนี้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าฐานเมื่อนี้ข้าพเจ้าก็มาเปลี่ยน ผู้ครองที่ดินแห่งนี้แล้วก็จะเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้าง ลูกหลานจะเอาแม่โคเขาไปกวาดหญ้ารอบๆโพ้นปูเด้อ รอบๆโพ้นหญ้าเด้อ สิไปแปลงเมืองลับแลให้มันแปลนสิได้เขาไปกราบไปไหว้ลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานสิ เฮ็ดให้แปลนแล้วก็ตั้งหอตั้งห้องให้ ลูกหลานก็มาดีบ่ได้มาไล่ ให้ เปิดทางเด้ออย่าให้รถพังให้รถ ซ่อมแล้วไว้ว่าอย่าพังอีกเด้อให้ทำงานลุล่วง ตั้งแต่มานี่พังดูละปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูกหลานขอเถอะ ขอเฮ็ดขอสร้างขอดึงสายบุญสาย FC ขอให้เลขที่ปู่ไปให้นั่นให้มันออกแม่นแม่นเด้อสิได้บุญได้กุศลผลบุญอันใดที่ได้สร้างร่วมกัน คันบอกเลขมาละเบิกทรัพย์ไปบอกต่อละมันถือกะให้ ภูมิเจ้าที่ท่านทั้งหลายมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลบ่ว่าจะเป็นเมืองลับแลภูแปดศอก ภูหนองงูเหลือมภูมิสถานที่แห่งนี้ปูพญานาคปูนาคายานาคีเด้อ ให้มารับบุญนำกันบอกบุญพี่น้องเพิ่นไป ลูกหลานขอเฮ็ดขอสร้าง ขอแปลงเด้อเจ้าค่ะลูกหลานคันเฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขออโหสิกรรมขอขมาเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย คนท่านเมืองลับแลก็เปิดทาง ให้ลูกให้หลานโชคหมานซะเด้อบาดนี้สาธุ เมื่อวานมาทุนลูกแห้งหลายเมื่อวาน นี่เลขเพิ่นให้ไว้ เพิ่นให้67ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น68
โอ้ภูมิใช่ไหมครับภูมิที่นี่ใช่ไหมครับ
จ้า แม่นค่ะพุ่ม แล้วก็สิมี19เนาะค่ะ สามหางเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้เบิกทรัพย์ก็มาจุดธูปอีกรอบนึงเพอข้างล่างเป็นพุ่มลับแล
68เป็น98ได้ไหมเบิกทรัพย์ เหมือนรอบก่อนนะ
มันบ่เป็นดอกเบิกทรัพย์ว่ามันออกแล้วแหม
6779เนี่ย 98
98ออกกะเด้บางหันนี่ แล้วก็ 697ก็ออกบางหันนี่เด้โอปอมัน
98 อ๋อไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไปเพราะว่ามัน
อ้าวถาม เฉยๆนะฮะ
ออกแล้ว
ครับ
ค่ะ67 68ไปเลยแล้วก็19สามหางไปเลย
มาเอามี 19 ด้วยนะครับ
ชุดเน้น ค่ะมี19ด้วยแถมมาใหม่ตัวนี้นะ
ครับ
แต่ว่าคือสิบ่เป็น97หรอกค่ะเพราะว่า979ออกเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็98ก็ออกงวดก่อนเนาะค่ะเบิกทรัพย์เลยบ่มากถ้า FC มากกับไปได้ถ้าบ่มากกับบ่เป็นหยังแต่สำหรับเบิกทรัพย์เอาตรงๆเลยค่ะ677668861991นะคะ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางนะครับ วันนี้มาจุดธูปอีกแล้วนะครับผมรอบก่อนก็คือจุดปุ๊บก็ซ่อม เสร็จแล้วก็ลงมาอีกมาถึงตรงนี้พังอีกแล้วครับผม
แม่น ฟังอีกแล้ว
เอา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับผม
อันนี้คือเลขพุ่มอยู่นี่ให้เด้อค่ะเด้อ
ปาฏิหาริย์ ครับ
เพิ่นนำไปเขาฟันเพิ่นเขียน67ค่ะ
ครับ เอาอย่างไงก็ ขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผม
ค่ะเห็นชัดอยู่เนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ชัดไหมคะ
ครับชัดเจนครับ
ค่ะเอาขอบคุณ